อันนี้
ครับนี่ก็ฉากหลัง ของ MV
ไอ้จะถ่ายแบบว่า
MV อยู่บ่ได้
ถ่ายภาพไกลซึ่งแบบคือจั่งมันเป็นเปิดมาตอนแรกเห็นแบบไกลๆไกลๆก่อนนะแบบ
คือตัวแสดงก็คือหัวหน้าสาธิต
สัก2-3 วิก็เปลี่ยนเป็นปั๊บเป็นไกลๆปุ๊บเป็นบทสนทนาเขาคุยกันเลยนะอ้ายก็ถ่ายแบบคุยกันซะก่อนเออ
พระเอกสาธิตคือเก่า น้องโฟคือเก่า เป็นทั้งผู้กำกับเป็นทั้งผู้แสดงนะครับเด้อ
ถ่ายแบบว่าเป็นวิวซื่อๆซะก่อนอะนะ
เป็นทั้งผู้กำกับเป็นทั้งผู้แสดง
โคตร
ครับกำลังสินั่งต่อโอ้ยนั่งหญ้า
เออ แม่งค่ะ
ครับเอาเบิ่งไผสิตกพัฒนาก่อนกันครับ
อ่ะเขาเป็นแบบเปิดเพลงมาก็แบบนั่งเล่นคุยกันซะก่อนบ่ได้คุยแม่นั่งเล่นแบบ
ครับบรรยากาศดีนะครับทำมา
ถ่ายสัก 2-3 วิเอาหลายๆก็ได้ติล่ะ ก็ตัดปุ๊บก็ยับมาไกลๆก็สิเป็นโฟคุยกันนำเรา
บรรยากาศดีแฮง
เอาบอกสัญญาณเด้อ เงียบเด้อ
3 2 1 action
เรียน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  นั่นนั่นนั่นคุณยิ้มยิ้ม ยิ้ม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 
โอเค cut
โอเคครับเข้าไปใกล้แล้วที่นี่ ยากไม่ได้
เฮ้ย
นี่ เป็นฉากที่ บอกว่า น้องที่ไปเท่า พอหยอกกันแล้วปุ๊บเมื่อกี้อะไรก็บอกว่าโฟสิบอกว่าไอ้สาธิตโฟมีหยังสิขอมีเรื่องหยังสิขออ้ายก็บอกธรรมชาติว่า อิหยังน้องโฟก็บอกธรรมชาติแหละคือจั่งเราเล่นเคยเห็นกันนะเอออิหยังน้องโฟเออโฟสิว่า อ้ายเซากินเหล้าได้บ่มื้อนี้เราผิดกันก็เรื่องหยังมีเรื่องเดียวอ้ายมักไปกินเหล้านำหมู่โฟโทรไปก็บ่รับจั่งซี้ปุ๊บ เว้าจบปั๊บอ้ายก็แค่บอกว่าโอเคโอเคว่าซั้นคือจั่งเราเว้าปกติแหละโอเค โอเคต่อไปนี้อ้ายสิเซากินเหล้าว่าซั้นโฟก็สิว่าสัญญาอ้ายก็สัญญาก็ เล่นปึ๊บปุ๊บก็สิเป็นภาพ slow หม้องนี้ก็ตัดคัตไปเลย จำหมด <laughs> อ้ายจำได้อยู่เนาะเพราะว่าโฟเป็นคนถามอ้ายเป็นคนตอบแค่นั้น ไอ้สาธิตโฟยังสิขอ อิหยังโฟ โอเค เอาเลย อันนี้คือ มันยังบ่ <laughs> เออได้อยู่ดอกเอาขอไกลอีกนิดนึงบ่ซูมอีกนิดนึงบ่
แล้ว
ซูมอีกนิดนึง
แต่ผู้กำกับ
ซูมอีกนิดนึง
ครึ่งตัวเลย
เดี๋ยวมาก เห็นประมาณนี้ก็ได้
เออก็ครึ่งตัวนั่นแหละ
โอเคจัด เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ลืมมันต้องมีสเต็ปคอนเซ็ปต์
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเปิดพอบ
อ่ะซื้ออันนี้ เฮ้ย
เงียบให้หน่อยครับ
อย่าตื้อทอนนี้บอกเลย
เงียบให้หน่อยครับ
พ่อบอกเนี่ย โอเค <laughs> คือสิหัว อ่ะฮะกดเลยก็ได้
3 2 1 Action
ไอ้สาธิต
มีหยัง
ลืม เอาไง
เจ้ากินเรา
ไอ้สาธิตพวกมีเรื่องสิขอ เออ เอามาคอยไปเอาอันเพลงอันนั้นมา เป็นยัง หายเลยหายเลย หายเลยไม่เป็นไรเดี๋ยวโฟจะเอา
5 4 3 2 Action
ไอ้สาธิตโฟมีเรื่องสิขอ
มันหยังล่ะน้องโฟ
โฟว่าอ้ายเซาเหล้าซะ เราผิดกันเรื่องหยังมีแต่เรื่องที่อ้ายไปกินเหล้านำหมู่เดะ กินเหล้ายังบ่พอโฟโทรไปอ้ายก็บ่จักรับสาย อ้ายสิเซาเหล้าบ่
เอ้า ถ้า ลงโอ้ ไอ้เข้าไอ้ กันโต
สัญญา
อันนะ
คัทครับ
บอกพี่แต่แต่ บอกพี่แต่แต่แล้วมาตอบกับโฟก็เลยต้องบอกว่า อาจสิเศร้าบ่ ก็แต่แล้วจิมาบอกตอบเลยแล้วหาฟังเขาบอกเจ๊เปิดเบิ่งแบบนึง ยืนซื้อยืนซื้อ เสียงอะไรเย็นมาเขาอยากมันได้เสียงลมยังดอก บอกสายยัง
จะเว้าช้าแต่ทีแรกที่แรกจะเว้าช้า
มันก็เป็นเสียง
ซุมนั้นได้เบิดอยู่
เราลืมตัวนี้ละเราลืมบอกมา
อู้มึงหมื่นดาม หมื่นเลย
เสียปวด
พ่อไปเช็ดเลยพ่อ ไปจัดการแล้วเร็วเช็ดออก
เสียปวด เอ้า ไม่หยัง
เช็ดออกด้วย เช็ดออก
เช็ดออกได้คือเก่ามันก็สิแสบ
มันก็บ่ขึ้นเลยแหล้วมันเย็นแรงเท่าใดบ่มันแสบแล้วมันเย็น
พ่อยาหมองอันสีเขียวอ่ะ
นั่นล่ะอย่ามองที่มันเป็นต้อนนะ
โลงเขียวมันบ่แสบมันเย็น
โบแมนจะเป็นขวดเป็นก้อนอ่ะ
นั่นล่ะเป็นต้อนนะ
เออ
นั่นแหละมันค่อยนะ
แบบเลี้ยวอ่ะ
เตือนบ่เห็นเด้เตือนบ่เห็นบางนึง บักลาออกไปแล้ว
เจอ เอาเสื้อเช็ดออกไงเอาเสื้อเช็ดออกเลย
ไปล้างหน้า
เวลาแห้งเย็น
ล้างหน้าแสบตาแล้ว
เอาเสื้อนี้เช็ดออก เช็ดเลย
โอ้ยหนูเรียนตื่น
มีผาปะ
นี่
เช็ดออกเอามือเช็ดออก
ดู
อยู่ผ้าห่มก็ได้ผ้าห่มพุ่นน่ะ
ดูพริกไปเลยนะ
โอ้
จุดพี่
มันสิร้อนติ
เอาโทรศัพท์อ้ายมาให้ไว้แหน่กับกระเป๋าอ้าย อยากรู้ว่า noise ตัวนี้มันเห็นในกล้อง เปิดจริงแล้วมันเห็นบ่ ถ้าเปิดจริงเห็นก็บ่ได้เด้อ บ่ได้ว่ะโฟ Noise มี noise
ไม่ถึงว่าแสงเหรอ น้องยังมันผมไม่พูดนะ
เบิ่งเอง
โอ้
นี่บ่
เป็นเพราะแสงเหรอ
แสงติ
อ้วนมันจะดำ
โอ้
เดี๋ยวตีแตกเลย
มันเย็นอยู่
เบิ่งล่ะสิลองเอา
มันกันน้ำตาบ่
บ่ใส่แสงเบิ่งบ่ใส่แสงก็มืดอีกคือเก่า
น้ำตาบ่ไหล
เราใส่เกาเสียงตัวไปไกลๆออกไกลๆ เอาไปฟัง ถือไว้ให้ก็ได้ถือไว้ข้างๆอ้าย ออกจากกล่องนี่เพราะมันแสงมันผ่านลำนี้มามันก็เลยเป็นอันนี้ นอนลงกันดิอ้ายอะ เอาบอลนอนลงกัน รู้สึกปวดคิงก่อน นอนลงเลยนี่แหละ เสียงดู เท้าคิวปะ
โทรศัพท์จะเอานี้ไหม
เอาเจ้านี้อยู่เปิดเพลงไหม
อืม
หอมแดงกับอะไรเพิ่นเว้ย
เพลงเพลง ไม่เตะเพลง อยู่บ่ได้
น้อย
นี่บ่
มีอยู่แต่ว่าบ่หลาย
อืม
บ่ชัดส่ำ
ไอ้ตีนี่บ่อยู่บ่ได้
อืม
ก็เลยบอก บอกก่อนเด้อว่าสิถ่าย
เพลงมันดังส่ำไหน
ตรงนี้มีสองฉากด้วยติ
เอาแบบว่าอาจจะว่าอายมึนตาแบบเลย
เออบ่เป็นหยัง
เอาเพลง
อ้ายสิซับซ้อนหนึ่ง Action จับมือ จับมือ
<laughs> ตาม
จับมือโฟเนี่ย
จริง
หยุดยิ้ม คัด
เอาต่อเลยต่อเลยไอ้แช่ไปเลยเอาแช่ย่างเลยบ่ยังบ่ต้องกดหยุด
จับมือยกขึ้นนะมันสิคือสิเห็นแผลนั่นนะ จับมือยกขึ้นแต่ว่า
<laughs> ขนลุก ไอ้ขนลุกอะ ไอ้ลูกเอามือโฟขึ้นน้ำเด้อ
เอายกมือขึ้นเห็นแผลเห็นผ้าพันแผลนั่น อืม
เจ็บปวดเจ็บปวด
เออ
หายไปหายต่อไป
ไอ้มาสอบเขาเป็นโบ
จับมือจับยังลูกนะลูกยังไงเลยลูกเอามือโฟลูกนะไอ้
มันมือบอกพี่
ไปเลย ต่อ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 
ฝากช่องน้องเค้กน่ารัก ในเด้อ
เดี๋ยวครับ
อย่าลืมครับ
ฝากกด
ฝากกดติดตามกด ซับสไครบ์ช่องน้องเค้กน่ารักด้วยนะครับ
ค่ะ
สวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย